สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ว่าจะมากินข้าวพี่น้องรถบ้านเขาเป็นเฮ็ดอันดีดีเด้เพิ่นเอาตู้รถไฟมาเฮ็ดร้านอาหารพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปกินน้ำกันฝนตกเลยสิพามาเบิง เลยสิพามาเบิงก่อนฝนมันตกน้ำพี่น้อง ฝนมันตก เลยสิมาเบิงหมู่สิพาไปกินหรือสิไปร้านใดพุ่นนี่ให้พี่น้องได้เบิงก่อนว่าหม้องนี้เป็นตู้รถพี่น้องตู้รถไฟจ้ะนี่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย ตู้รถไฟ ร้านอาหารเนี่ยพี่น้องนี่ร้านอาหารเขาเฮ็ดร้านอาหารก็เคยเห็นแต่รู้สึกว่าเขาจะเคยเบิ่งอัน YouTube ของเมืองไทยอยู่อุดรและอยู่ขอนแก่นนะเขาจะเอาเป็นรถอันรถบัสนะพี่น้องรถบัสเก่าก็เอามาเฮ็ดเป็นอันร้านก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องอันนี้เป็นร้านอาหารพี่น้องบ่ นี่ ทั้งหมดนี่เป็นร้านอาหารหมดเลยสองตู้พี่น้อง สองตู้ไป จักสิเพิ่นสิพาไปกินร้านอาหารไทยหรือสิพาไปกินร้านนี่บอกบ่จักแต่ถ้าเบิ่งก่อนเดี๋ยวเกิดไปเกิดเพิ่นพาไปกินทั้งเทิงสิทายพี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดเนาะ น้องกันบ่ นี่ อ๋อตู้เดียวตัวนี่ บ่แม่นสองตู้ตู้เดียว เนี่ยพี่น้องตู้ เดียว
I just looked on the menu, about £25, £30 a meal. £12 for the rice.
โอเคเอาหมูว่าเพิ่นบ่กินว่าสิไปกินร้าน อื่น
The menu, look at the menu.
ไปน้องไปเบิ่งไป
Menu at the top of the stairs.
<coughs> เบิ่งนำกันร้านอาหารไป กับข้าวแพ
There's a menu.
งแพงพี่น้องจานละ1,000กว่าบาท จานละ1,000กว่าบาทพี่น้องแพงแฮง ไป เป็นหยังกันว่าสิกินก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าหมู่เพิ่นอยาก พวกอันฝรั่งเพิ่นอยากไปกินร้านอื่นเพิ่นอยากไปกินอันร้านนั้น fish and chips อัน ปลานะเพิ่นอยากไปกินปลาแต่เนี่ยก็
Maybe you cover.
สนใจนะว่ามันเป็นร้านอาหารเนาะเป็นเอารถไฟขบวนนั่นตู้รถไฟมาเฮ็ดเป็นร้านอาหารก็เลย มันจุดสนใจนะ ไปพี่น้องไปนำกัน ว่าไปกินร้านใด อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง กินอาหารอิ่มแล้ว กินอาหารแบบ มากินอันอาหารฝรั่ง fish and chips เพิ่นนั่นล่ะ แซ่บกันพี่น้องบ่ได้กินเพิ่นอันทั้งตู้รถไฟบ่ได้กินพี่น้องเพราะว่า คนมันหลายแล้วก็ บ่ได้ว่าแพงธรรมดาแพงมาก เลยพาพี่น้องมาย่างเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นเนาะว่าเป็นจังไดอยู่ใน บ้านเมืองอยู่ในหุบเขาพี่น้อง อยู่ในหุบเขาน้อยๆแต่ก็งามนะ แต่ก็มีความงามแต่ว่า มีเสน่ห์ในเมืองในหุบเขานะพี่น้อง เห็นบ่ พาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ให้เบิ่งทั้งพุ่นพี่น้องงามๆพุ่นพี่น้องเห็นบ่ ทั้งพุ่นเป็นภูเขา ทั้งพีเป็นโตเมืองน้อยๆคันเป็นบ้านเฮาก็เป็นอำเภอน้อยเนาะพี่น้องแต่ก็งามนะ แต่ก็งาม
Further on, further. Have you been like in
เพิ่นขายของ ชำร่วย เป็นต้นไม้อันหนึงที่ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าต้นไม้อีหยังน้องได้เบิ่งว่าต้นไม้อีหยัง เห็นไหม ต้นไม้อันนี้พี่น้องต้นเนี่ยบ้านเฮาก็เอิ้นต้นอีหยังเนาะต้นหวานนะต้นอะไรเนาะฝรั่งก็เอิ้นต้นลิ้นแม่ย่า ฝรั่งก็เอิ้นต้นลิ้นอันแม่ย่า กันแปลเป็นไทยก็ว่าลิ้นแม่ย่าลิ้นยาว พ่อใหญ่ยืนเบิ่งอันต้นไม้เนี่ยพี่น้องก็จะมาปีนสิพี่น้องนี่ครับเขารู้สึกว่าเขามาปีนภูเขาตรงนี้ก็จะเป็นหม่องปีนเขาเนาะ หม่องเป็นหม่องปีนเขา Where we going?
We're just going to walk down towards where the flowers are there. Do you want to look in any of these shops?
Okay. No. Walk little bit, walk, wait for John.
Yeah.
ยังถ่ายพี่ยางถ่ายแป๊บนึง เดินถ่ายแป๊บหนึ่งรอจอน
Well, them tops aren't them tops are nice for you for holidays, look.
Where?
3 for £30.
Oh no, thank you. No, thank. อย่างบ่งามงามบ้านเมืองเพิ่นอยากจะเห็นว่ามันเป็นบ้านเมืองเพิ่นมันเป็นแตกต่างจากบ้านเฮานะพี่น้องเนาะโอ้ยดอกไม้ดอกไม้งามอลังการงานสร้าง นี่ ดอกไม้แท้เด้อพี่น้องบ่แม่นดอกไม้เทียมเด้อดอกไม้แท้จ้ะ ดอกไม้แท้เด้อ ยังไปทางหน้าว่าเป็นจังได ให้เบิ่ง คนก็มาย่างปีนภูเขาหลายๆเด้คนก็ได้เนาะจักว่ามาจังได ว่าไปไสมาไสเอารถหลายโพดพี่น้องเบิ่ง ทั้งพุ่น ให้พี่น้องได้เบิ่ง พออยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าบ้านเมืองเขาซื่อๆว่าเป็นจังไดมันแตกต่างจากบ้านเฮาเนาะ มันเป็น ถ้าบ้านเฮาก็ว่าเป็นอำเภอน้อย ที่มันแตกต่างกันเนาะ นี่ สวยงามดี ไปพี่น้องไปทางอื่นต่อ พี่น้องเห็นบ่ ย่างลงไปก็เป็นอันโล่งอันเขาเนาะย่างลงไปก็เป็นลงเขา ลงเขาไป บ้านเมืองเขาก็จะเป็นแบบแน่นหนานะพี่น้องบ้านแบบ แน่นหนาเลยนะ คันว่าเฮ็ดบางคันว่าเฮ็ดบางๆ มันก็หนาหนาวมากก็เอาบ่อยู่พี่น้องมันหนาวแห้ง ต้องเฮ็ดแบบหนาๆเลยน่ะปูนก็แบบหนาๆ นะ เรียกพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเบิ่งเที่ยวบ้านเมืองเพิ่นแตกต่างจากบ้านเฮา แม่งซ้ำนี่ก็รถติดเนาะสู มีซ้ำนี่ก็ได้ ถามผู้ใหญ่ก่อนพี่น้อง พี่น้องเห็นมองงามๆเด้ ค่อยเห็นแล้วเพิ่นก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันก็เลยถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งมันนี่อยู่อันเมืองอันน่ะ อยู่เมืองน้อยของอันชื่อเมือง พิกล็อกทรีพิกล็อกทรีพิกล็อกทรีพี่น้อง ซื้อพิกล็อกทรี นะคัน สะกดผิดก็จะว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ว่าคนอังกฤษเนาะ ภาษาไทยก็ยังบ่ค่อยจะถืออยู่แต่ภาษาอังกฤษเลยถือเป๊ะๆมันเป็นบ่แม่นเด้อ รู้ว่าคันผู้ใดอยู่เมืองนี้ก็จะไผรู้นะพิกล็อกทรี จังซี่ล่ะ มันสิแม่น กินอาหารมันแหละพี่น้องกินอาหารฝรั่ง อาหาร fish and chips เพิ่น เดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเบิ่งต่อว่ามีหม่องใดแหน่ปะ ฝนก็ตกได้พี่น้องเอ้ย
Another trespass, that trespass we just come past.
I was going to say, there's no shop
No, that's another trespass. Oh.
for bargains.
อ๋อ
Everything must go, it's closing down. So near
โอเคโอเคไป
No, quick look there.
เพิ่นจะไปเบิ่งรองเท้าเพราะว่าเพิ่น
I'll get you the jacket if you want to.
น้องเพิ่นมักอันปีนยางภูเขาไปน้องเพิ่นมักได้อเพิ่นน่ะตัวน้อยๆมันยางเก่งๆเด้ ขึ้นเขาหนักที่หนึ่งเลย
I'll refurbish them.
เพิ่นมาเบิ่งเนี่ยรองเท้าปีนเขาส่วนมากคนสิมานี่ก็มาปีนภูเขาพี่น้อง
Do that, don't I?
แต่ข่อยปีนบ่ไหวไปร้านอาหารไปร้านค้าก่อน กลับแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปนำกัน สิกลับบ้านแล้วเอ้าอีหยังนะน้อง หิมะนะ หิมะร่วงที่ต้นไม้ ไปนั่งดื่มอยู่อันดื่มหนึ่งพี่น้องได้สิพากันกลับ คนหลายโพดพี่น้องคนหลายเอง พี่น้องเบิ้ง เบิ้งทั้งหน้า เออ เป่าลายสกอตพี่น้องเบิ้งบ้านเพิ่น บ้านเมืองเพิ่นเรื่องสวยงามนะค่อยมักมัก เนี่ยเพิ่นเฮ็ดแบบ สีสันสวยคนก็มายืนถ่ายรูปหมดเลยพี่น้องบ่ ไป โอ้ยติดหัวพ่อใหญ่ฝรั่ง
น้อยเมา
ฮะ ไป <laughs> ไปบ่ได้บีรถ
เมา น้อยเนี่ย แกข้ามไม่ดู
ไปก่อนพี่น้องรถกับมา รถกับหลายคนกับยางโอ้ยเจ้าจะ
นะ
ยางขามถนนก่อนพี่น้องเอ้ย เจอฝรั่งอันฝรั่งหน่อยเมา <laughs> เมาแล้วยางบ่ได้
ไม่ให้มันเมา
มันจะร้องไห้บ่วี มันจะร้องไห้ไหม ไม่ใช่มันเมา มันร้องไห้ล่ะ ดูท่าทางมันเหมือนจะร้องไห้ มันหนุ่มอยู่นะ มันยังรอเลย
ที่เรามาถ่ายรูปกัน
จ้ะวีระวัง พี่น้องไปนำกันไป ไปนำกัน แล้วจะให้เบิ่งข้างทางจักหน่อยว่าเป็นยังไงว่าข้างทางก็มีจังใดว่าบ้านเมืองเพิ่นเนาะ สิขึ้นรถก่อน ถ้าคุณก็
มุดเข้าไปในกับพี่แตนกับพี่ไม้
จ้ะ จ้ะ
ถ่ายรูป
พูดร้านอาหารตู้รถไฟ นั่นมีร้านอาหารพี่น้องบ่ได้กินบางนี่เดี๋ยวบ่หันนะไปกินร้านอื่น คนหลายด้วยนะ ให้เบิ่งข้างทางจะน้อยพี่น้องไปนำกันไปกลับบ้าน ไปพี่น้องกลับให้เบิ่งข้างทางนำกันในบ้านเมืองเพิ่นพี่น้อง เป็นสีละพี่น้องงามๆเด้ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่าเป็นยังไงเนาะ มันสวยแล้วมันดูไม่เบื่อนะวีเนาะ
อืม
บ้านเมืองเขา แต่ก็อะไรก็ช่างเหอะ <laughs> ก็บ้านเขาอยู่ดี <laughs> เหมือนเขาว่าจะถูกจะแพงก็เอาแดงไว้ก่อนนั่นคือบ้านเรา จะถูกจะแพง <laughs> จะสวยยังไงก็คือบ้านเราก็ต้องดีกว่า พี่น้องแต่ก็งามไปเลยครับอยากให้เบิ่งอยากให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าบ้านเมืองเขางาม เนาะ
อืม
ว่าบ้านเมืองเขางามมาเป็นยังไงอยู่จังได ทั้งพุ่นกะ ทั้งไปบ้านไปน้องเห็นบ่เพิ่นอยู่ในหุบเขา นะ เพิ่นอยู่ในหุบเขาจังใด ทางหน้ากับคนขับรถ <laughs> สองเฒ่า สองผู้ยิ่งใหญ่ ขับรถให้นั่ง นี่พี่นะ
ก็ลงเหล้านั่นน่ะ
ลงเหล้าใช่ไหม
เนี่ยลงเหล้านะ
ก็ลงเหล้าตั้งเยอะเนาะลงเหล้าที่เมืองเนี่ย เขาบอกว่า120กว่าโรงนะพ่อใหญ่นั้นบอกเราเมื่อวานอะ ที่เราไปลงเหล้าเมื่อวาน สวยงามพี่น้องเนาะ พี่น้องจังไดกะขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่เขามาเบิงอัน บ้านเมืองเขานะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เขามาเบิง กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องมานี่กับพาพี่น้อง มาเที่ยวไกลไกล มาเที่ยวสกอตแลนด์จ้ะ มาเที่ยวเมืองเล็กๆของสกอตแลนด์ มีแต่ความสวยงามพี่น้องผู้ใดบ่เคยมากับมาจะเด้อจ้า แค่นี้เนาะค่ะสวัสดีจ้า